วันมาเข้าสู่เกมของเราดีกว่านะฮะพาไปย้อนยุคครับผมไม่รู้ทันไหมเกมนี้นะฮะ Crazy Taxi นะครับผมซึ่งเกมก็ชื่อตามนี้เลยนะฮะ Crazy Taxi ฟังเสียงเพลงฮะเป็นไงล่ะปลุกเร้าในอารมณ์เหลือเกินนะครับเอาจริงผมไม่เคย ผมไม่เคยเล่นเกมนี้นะวันนี้จะเป็นวันแรกเลยที่ผมมาจับจอยและเล่นเกมนี้ฮะ Crazy Taxi เอาตัวไหนดีฮะตัวจี้ๆเลยผมสีเขียวตัวนี้ Here we go ลุยเขาบอกว่าต้องไปกดรับ ห้ามออกจากวงมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาขึ้นมาฮะแล้วเขาจะบอกทางเราเขาบอกงี้อ่านะเขาจะบอกทางเราแล้วเราก็ไปตามทางนะฮะไปห้ามชนคนห้ามชนรถโอ้โทษทีโทษทีนี่แหละฮะคือที่มาของ Crazy Taxi นะฮะโอ้โหนะฮะด่วนกว่าสายแปดก็คือคันนี้นี่แหละฮะไปแล้วยังไงต่อยังไงต่อเบรกเขาบอกให้เบรกเอาให้ถอยหลังด้วยให้ถอยหลังให้ถอยหลังถอยอยู่ถอยถอยถอยโอเคโอเคเบรกเบรกเบรกปุ่มไหนไม่รู้ได้เงินแล้วรู้แต่ว่าได้เงินแล้วไปละไปต่อละไปรับต่อไปรับต่อน้องสาวพี่มาแล้วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเลยเร็วมาแล้วขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยบอกทางพี่นะพี่ไม่รู้อ่ะพี่ไปอย่างเดียวเดินห้าอย่างเดียวนะพี่มีแต่คันเร่ง พี่ยังหาเบรกไม่เจอเลยน้องเอ้ยเบรกอยู่ไหนน้องเอ้ย <laughs> รู้แล้วไม่ต้องบอก come on เร็วอยู่ไม่ต้องห่วงเร็วอยู่แล้วเร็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 วนรกคือพี่เองน้องโอ้โหไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงรถทำมาดีรถทำมาดีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมโอเคใกล้แล้ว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 พี่พี่มาส่งน้องแล้วยังไงเหลืออีกสองวิสามสองหนึ่งหมดเวลาจนป่านนี้ยังหาเบรกไม่เจอ <laughs> เดี๋ยวขอตัวนี้เลยดีกว่า
เอ้ยมาเปล่าสนใจมาเปล่าเดี๋ยวพี่พาแว้นเองน้องลุย what's up what's up ไปละไปละเบรกเบรกอยู่ไหนเบรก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 เร็วหน่อยหาเบรกไม่เจอเร็ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
จากเบรกกลายเป็นถอยหลังได้ไง
นั่นเด็โอ้ยเดี๋ยวรีบอยู่อย่าเร่งเร่งมากเดี๋ยวชนขอร้องอย่าเร่งเลยอย่าเร่งอย่าเร่งพี่พี่รีบอยู่แล้ว
เบรกอยู่ไหนอ๋อเบรกเจอแล้วเบรกอยู่ข้างบน
Five minutes later.
มาแล้วพี่มาแล้วน้องจ๋าเชิญเลยครับมาครับมาครับเอ้าเอ้าคนบ้านเดียวกันไปไหนนะครับเดี๋ยวโหยโอ้ยโอ้ยมันมัวแต่คุยโดนชนเลยนี่มาแล้วครับคนบ้านเดียวกันผมมาส่งใกล้ๆบ้านเลยครับบ้านเดียวกันครับเชิญครับผมสบายครับคนบ้านเดียวกันผมไม่คิดเงินนะครับผมใจดีครับ
บ้านเดียวกัน
น้องสาวเชิญเลยจ้าน้องสาวไปไหนนะ
นี่ไงป๊อปคอร์นมาเนียฮะ
ไปป๊อปคอร์นมาเนียโรงงานผลิตป๊อปคอร์นของพี่เอเหรอได้เลยไม่น่าเชื่อเลยทำไมเกมมันช่างส่งขนาดนี้ <laughs> ใกล้ถึงโรงงานป๊อปคอร์นพี่เอแล้วเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวอย่าเพิ่งหมดเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งหมดเวลาใกล้ถึงโรงงานใกล้ถึงโรงงานแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วโรงงานใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอย่าเพิ่งหมดเวลาโอ้โหอีกนิดเดียวไปไม่ถึงแต่สั่งได้นะที่เพจนภักเรนเจอร์
เอ อคลาสซีชีวิตดีขึ้นหน่อยนะฮะ สมมติว่านี่เป็นอาซึนะของผมก็แล้วกันนะฮะพร้อมไหมอาซึนะอาซึนะพร้อมไหม พร้อมโอเคไปแล้วอาซึนะบอกว่าโอเคแล้วทุกคน ถ้างั้นเราจะไปด้วยกันนะ ไปแล้ว คิริโตะสักอย่างเราจะไปกันแบบสบายๆครับ มาแล้วครับเชิญเลย ขึ้นมาได้เลยครับ เดี๋ยวฉันจะพาไปเอง ไปสู่โลกของ Virtual เวลาเข้าเข้า Virtual มันต้องพูดก่อนใช่ไหมว่า Let's start
Link start.
นะครับ Let's start มาแล้วครับถึงแล้วเชิญเลยครับขอบคุณมากครับอาซึนะไปต่อเลยอาซึนะ อาซึนะมาต่อแล้วครับ อาซึนะรับคนมาแล้วขึ้นมาเลยอาซึนะขับดีๆนะอาซึนะ เราเอาใจช่วยอยู่ ไปอีก เร็วอีกเร็วขึ้นอีกอาซึนะเร็วขึ้นอีกไปเลยอาซึนะ Starburstream ถึงแล้ว
A few moments later.
ถ้าชนรถจะพูดว่า Starburstream ดีกว่าดีไหม
No! God, please, no! No!
เราจะไม่ชน Starburstream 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 ถึงแล้วอีกนิดนึงอาซึนะอีกนิดนึง อีกนิดนึงอาซึนะ Starburstream Starburstream โอ้โห เพื่อการเคลียร์ทางฮะต้องใช้พลัง Starburstream ในการเคลียร์ทางนะฮะ Starburstream ว้าวสุดยอดเลยอาซึนะเพิ่งรู้ว่าอาซึนะขับรถเก่งแบบนี้นี่เองตรงนี้แหละที่เคยงงนะฮะอาซึนะรู้ทางครับทุกคนไม่ต้องห่วงครับทางครับทุกคนไม่ต้องห่วงอ้าวแบดไปแล้วฮะ ไว้ใจอาซึนะได้เลยไม่ว่ายังไงอาซึนะจะพาให้ถึงจุดหมายปลายทางถึงแล้วอาซึนะเยี่ยมมาก อาซึนะเยี่ยมมาก
A few moments later.
อีกยี่สิบสองวิจะเปลี่ยนกาครับอีกยี่สิบสองวิจะเปลี่ยนกาครับ รีบไปครับรีบไปฮะ Starburstream อือหือไปอีกเร็วอีกเร็วอีกเร็วอีกต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้
ยังเร็วได้อีก
ต้องไม่ชนอาซึนะต้องไม่ชนโอ้ยหมดแล้วชนไม่ยั้งเลยฮะยังไงต่อเร็วอยู่ไม่ต้องห่วงเร็วอยู่แล้วเร็วเร็วเร็วครับเดี๋ยวหัวการผมมาส่งใกล้ถึงโรงงานป๊อปคอร์นพี่เอแล้ว